โลกใบนี้เหมือนโรงละครโรงใหญ่ ที่มีนักแสดงมากมาย บางครั้งในคนคนเดียวกัน ก็ต้องแสดงหลายบท เป็นทั้งคนดีและคนไม่ดี แม้ตัวเราบางครั้งก็อยากทำความดี บางทีก็อยากทำบาปอกุศล หรือบางทีก็อยากจะอยู่เฉยๆ และจะสังเกตได้ว่า แต่ยามใดที่ใจเราใสสะอาดบริสุทธิ์ มีความคิดคำพูดและการกระทำที่ดีๆยามนั้น เราจะสวมบทบาทของคนดี ซึ่งอยู่ฝ่ายกุศลธรรม เมื่อเราระลึกย้อนกลับมาดูภาพ แห่งการสร้างความดีที่ผ่านมา เราจะมีแต่ความปลื้มปิติใจ ผู้เป็นนักปราชญ์บัณฑิต ท่านมองเห็นความเป็นจริงของโลกและชีวิตเช่นนี้ จึงตั้งใจสั่งสมแต่บุญกุศล และมุ่งพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น แม้จะดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับชาวโลกทั่วไปก็ตาม แต่ก็ไม่หลงทางนิพพาน ไม่ติดข้องอยู่กับโลกและวัตถุ ไม่ประมาทมัวเมาในชีวิต พยายามยกจิตใจให้สูงขึ้น จนกว่าจะได้บรรลุโลกุตตรธรรม มีชีวิตที่อยู่เหนือโลกเช่นเดียวกับพระอริยเจ้าทั้งหลาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสให้โอวาท3 ข้อ แก่พระมหากัสสปเถระ โดยการอุปสมบทว่า ดูก่อนกัสสปะ เธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจะเข้าไปตั้งความละอาย และความเกรงใจไว้ในภิกษุ ทั้งที่เป็นผู้เฒ่า ทั้งที่เป็นผู้ใหม่ ทั้งที่เป็นผู้ปานกลางอย่างแรงกล้า ดูก่อนกัสสปะ เธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักฟังธรรมอันใดอันหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วยกุศล เราเงี่ยหูฟังธรรมนั้นทั้งหมด ทำในใจให้สำเร็จประโยชน์ รวบรวมไว้ทั้งหมดด้วยใจ ดูก่อนกัสสปะ เธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า ก็สติที่เป็นไปในกายของเรา ซึ่งประกอบด้วยความสำราญ จักไม่ละเราเสีย เธอพึงศึกษาอย่างนี้แล พุทธวจนะนี้ เปรียบเสมือนพุทธานุญาต ให้พระมหากัสสปะ ได้บวชเป็นภิกษุในบวรพระพุทธศาสนา การอุปสมบทอย่างนี้ เรียกว่า โอวาทปฏิคหนะอุปสัมปทา คือการอุปสมบท เพราะได้รับโอวาทจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือว่าเป็นการอุปสมบทชนิดพิเศษ สำหรับพระสาวกผู้ทรงคุณธรรม ที่ได้รับสิทธิพิเศษนี้เพียงรูปเดียวในโลกเท่านั้น จากนั้นก็ไม่เคยอุปสมบทอย่างนี้ ให้รูปใดอีกเลย ในครั้งปฐมโพธิกาล พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทานการบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา ให้กับพระสาวก ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น สำหรับภิกษุ ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธองค์ ที่มีบันทึกไว้เป็นหลักฐานชัดเจน มีจำนวน 1,341 รูป เริ่มตั้งแต่พระปัญจวัคคีย์เถระ5 รูป ยัสสกุลบุตรและสหาย ผู้เป็นบริวารท่านรวม55ท่าน ภัททวัคคีย์30ท่าน ชฎิลสามพี่น้องพร้อมบริวาร 1,000 พระอัครสาวกทั้งสอง รวมกับบริพชกบริวาร250พระอังคุลิมานเถระอีกหนึ่ง รวมเป็น 1,341 รูป นอกจากนี้ ยังมีภิกษุอีกกลุ่มหนึ่ง ที่พระองค์ทรงอนุญาต การบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา เพียงแต่ชื่อเสียงท่านเหล่านั้น อาจไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของอนุชน รุ่นหลังเท่าใดนัก ได้แก่เสลพราหมณ์ พร้อมทั้งบริวารมีจำนวน300ท่าน พระมหากัปปินะ พร้อมทั้งบริวารมีจำนวน 1,000 ท่าน กุลบุตรชาวกบิลพัส มีจำนวน 10,000 ท่าน พวกปารยานิกพราหมณ์ มีจำนวน 16,000 ท่าน รวมเป็น 27,300 รูป แต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกว่า มีพระมหาเถระองค์หนึ่ง คือพระมหากัสสปะเถระ ซึ่งท่านเป็นผู้ได้ชื่อว่าทรงคุณธรรมอย่างสูง ตามตำราได้บันทึกไว้ว่า พระเถระรูปนี้ สามารถครองสังฆติผืนเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้าทรงใช้ ภิกษุสงฆ์ทั่วไปไม่สามารถ ครองสังฆติของพระพุทธเจ้าได้ เพราะไม่สามารถรองรับคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ แต่ท่านกลับสามารถใช้สอย และแลกเปลี่ยนผ้ากับพระพุทธองค์ได้ นี่ก็เป็นเหตุน่าอัศจรรย์ไม่น้อย บ่งบอกถึงว่า พระเถระรูปนี้ ท่านได้ฝึกฝนอบรมตนเองมาอย่างยิ่ง นับภพนับชาติไม่ถ้วน และต้องได้สั่งสมบุญใหญ่ไว้ในอดีตชาติอย่างเต็มที่ ถึงกระนั้นท่านกลับไม่ได้รับการอุปสมบทแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา แต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ทรงประทานโอวาทปฏิคหนะอุปสัมปทา ให้ท่านเป็นกรณีพิเศษ ตามพระมหากัสสปะนับเป็นพระเถระผู้ใหญ่ ที่มีบทบาทสำคัญยิ่ง ต่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ท่านได้รับสถาปนาเป็นเอตทัคคะ ทางด้านทรงผ้าบังสุกุล และอยู่ธุดงค์เป็นวัด ภายหลังพุทธปรินิพพาน ท่านก็ได้เป็นประธานสงฆ์ ในการทำสังคายนาพระไตรปิฎก จนทำให้พระธรรมคำสอนได้รับการสืบทอดต่อกัน มายาวนานกว่า 2,500 ปี เพราะฉะนั้น ประวัติการสร้างบารมีของท่าน จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษากันเอาไว้ จะได้ดูท่านเป็นแบบอย่าง ในการสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ เรื่องท่านก็มีอยู่ว่า ในสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปัทมุตตระ ได้มีกุฎุมพีท่านหนึ่ง ชื่อเวเทหะ มีทรัพย์สมบัติ80 โกฏ อาศัยอยู่ในนครหังสวดี กุฎุมพีท่านนี้ เป็นอุบาสกผู้นับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก ปกติในแต่ละวัน ช่วงสายท่านจะไปถวายภัตตาหารที่วัด เวลาเย็นก็จะถือดอกไม้ของหอมไปฟังธรรม ท่านมีจิตเลื่อมใส ได้สักการะบูชา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นประจำ มีอยู่วันหนึ่ง ท่านได้นิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมโดยภิกษุสงฆ์จำนวนหนึ่ง ไปฉันภัตตาหารที่บ้าน ในระหว่างนั้น พระมหานิสภเถระ ได้เดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านอุบาสกพอดี อุบาสกเห็นเข้า จึงรีบลุกขึ้น ออกไปกล่าวเชื้อเชิญ ให้ท่านกำมาฉันภัตตาหารในบ้าน ร่วมกับพระบรมศาสดา และพระภิกษุสงฆ์ แต่พระเถระถือธุดงคุณ ข้อบิณฑบาตเป็นวัด ฉะนั้นท่านจึงตอบปฏิเสธอุบาสก และเมื่อท่านได้รับอาหารแล้วก็เดินจากไป ครั้นอุบาสกส่งพระเถระไปแล้ว ก็เข้าไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระมหานิสภเถระ แม้จะถูกข้าพระองค์นิมนต์ ให้มาฉันภัตตาหาร ร่วมกับพุทธองค์ ก็ไม่ปรารถนาจะเข้ามา พระเถระนี้ มีคุณยิ่งกว่าพระองค์หรือพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า อุบาสก พวกเรานั่งคอยรับภิกษาอยู่ในบ้าน แต่ภิกษุนั้น ไม่รอคอยรับภิกษาจากใคร พวกเราอยู่เสนาสนะใกล้บ้าน ส่วนภิกษุนั้นอยู่เฉพาะในป่าเท่านั้น พวกเราอยู่ในที่มุงบัง แต่ภิกษุนั้นอยู่เฉพาะกลางแจ้งเท่านั้น จากนั้นก็ทรงพรรณนาคุณของพระเถระ ประหนึ่งจะทำมหาสมุทรให้เต็มขอบฝั่ง นี่ก็เป็นคุณธรรมประการหนึ่ง ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ตรัสสรรเสริญคุณธรรมของบุคคลอื่น อย่างไม่ปิดบังอำพราง ซึ่งต่างจากการสรรเสริญ ของปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป ที่จะสรรเสริญใครทั้งที ก็จะสรรเสริญไม่หมด หรือปลาก็สรรเสริญไป แต่ใจกลับคิดไปอีกอย่างหนึ่ง แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เป็นเช่นนั้น ทรงมีวาจาตรงกับใจ ตรัสสรรเสริญด้วยใจที่บริสุทธิ์ ทรงสรรเสริญอย่างไม่ปิดบังอำพราง พระเถระท่านเป็นผู้ถือธุดงควัตร13 ประการ ธุดงค์คือองคุณ หรือข้อวัตรปฏิบัติ สำหรับเป็นอุบายขัดเกลากิเลส เป็นจริยาวัตรพิเศษสำหรับภิกษุ ที่ช่วยส่งเสริมให้เป็นผู้ มีความมักน้อยสันโดษ จะมีใครสมัครใจสมาทานก็ได้ ไม่ได้บังคับว่า จะต้องปฏิบัติทุกรูป ซึ่งมี13 ข้อ คือ ปังสุกุลิกังคะ ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัด เตจีวริกังคะ คือการใช้เฉพาะผ้าไตรจีวรเป็นวัด บิณฑปาติกังคะ ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัด สปทานจาริกังคะ ถือการเที่ยวบิณฑบาตไปตามลำดับเป็นวัด เอกาสนิกังคะ ถือการนั่งฉันครั้งเดียวเป็นวัด ปัตตปิณฑิกังคะ ถือการฉันเฉพาะในบาตรเป็นวัด คลุปัจฉาภัตติกังคะ ถือการไม่รับพระที่เขานำมาถวายภายหลังเป็นวัด อารัญญิกังคะ ถือการอยู่ป่าเป็นวัด ลุกขมูลิกังคะ ถือการอยู่โคนต้นไม้เป็นวัด อโภกาสิกังคะ ถือการอยู่ในที่โล่งแจ้งเป็นวัด โสสานิกังคะ ถือการอยู่ป่าช้าเป็นวัด ยถาสันทติกังคะ ถือการอยู่ในเสนาสนะ แล้วแต่เจ้าหน้าที่จัดให้เป็นวัด และประการสุดท้ายคือ เนสัชชิกังคะ ถือการอยู่ในอริยบทนั่งเป็นวัด หมายถึงการอยู่ด้วยอริยบทสามคือ การเดินการยืน การนั่งเว้นการนอน นี่ก็เป็นธุดงควัตร13ข้อโดยย่อๆนะจ๊ะ เมื่อบาสกได้ฟังแล้วก็บังเกิดความเลื่อมใส ในพระมหานิสภเถระมากยิ่งขึ้น จึงปรารถนาอยากเป็นผู้มีคุณธรรมสูงส่งอย่างนั้นบ้าง แล้วก็ตั้งความปรารถนา อยากจะเป็นผู้เลิศแห่งภิกษุทั้งหลาย ผู้ทรงธุดงค์ และกล่าวสอนธุดงค์ ในศาสนาของพระเจ้าองค์หนึ่งในอนาคตกาล ส่วนว่าท่านจะสร้างบุญใหญ่ ที่จะเป็นพลังบุญสนับสนุนให้ความปรารถนานี้ สำเร็จได้อย่างไรบ้างนั้น ก็ให้มาติดตามรับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ